ประสบการณ์ใช้ได้นะครับ
สวยพัน
ดี
สวยพันสวย
ดี ดี ดีเน้นลำตัวเลย
สดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คู่ต่อไปนะครับเป็นการชกในพิกัดรุ่นไลท์เวทนะครับ
ยัง ก็จะชกวันนี้ต้องมีคู่หาคู่ไม่ได้
จตุพลรักษเพชรนะครับพบกับเกียรติศักดิ์มีทรัพย์ครับ
ตั้งใจนะอย่าประมาท
นักมวยไทยด้วยกัน จตุพลนี่วัย สิบแปด ปีนะครับ
ก้าวขาหาจังหวะมัน
ในมุมก็มียอดสนั่นศิษย์ยอดธงนะครับอดีตแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวทของสมาคมมวยโลกนะครับคอยดูแลด้วย
โยกไป นั่นแหละโยกไปอย่าให้โดน
ส่วนมุมน้ำเงินก็คือเกียรติศักดิ์มีทรัพย์นะครับชนะหกแพ้สาม
ลองไปก้าวขาหาจังหวะเอง
น็อกเอาสี่ครั้งนะครับ
นั่นแหละดี
ประสบการณ์ของเกียรติศักดิ์ไม่ธรรมดานะครับไฟสุดท้ายนี่บินไปแพ้ให้กับชิโกมากินะครับแชมป์
สอนด้วยสอนด้วยสอนให้ดี
ดับเบิลยู บี เอฟ ชาวญี่ปุ่น
ดี
ส่วน
สวย
นี้ก็ถือว่าอยู่ในแผนสร้างนะครับ
ดี อย่าเปิดหน้าอย่าเปิดหน้าเก็บกลางด้วย
กางเกงสีดำนะครับ
เย่ไปเย่ไป
ส่วนมือซ้ายนะครับกำลังเดินบุกเข้าหาทางด้านเกียรติศักดิ์
อ่าปิดไปปิดไปใกล้ๆเลยนั่นแหละ
มีหมัดซ้ายไปแล้ว
ปิดไปติดไปติดไป
โอ้โหหมัดขวากระแทกก็ใช้ได้นะครับ
สวยพัน
ไปโยกไปโยกไปติดไปใกล้
เกียรติศักดิ์มีทรัพย์ที่สามไฟหลังชนะสองแพ้หนึ่งนะครับ
มันแม่นมันแม่นเลือกเอา เลือกเอาซ้อนด้วย โป๊ะมันแม่นดิ
หมัดซ้ายต่อยได้หนักแน่นจริงๆนะครับจตุพล
ดี ดี เร็วเขาจุกแล้วเขาจุกแล้ว
บวกอีกแล้วครับ
ดี
เกียรติศักดิ์ก็พยายามจะ
สวยพันสวย
ดี
ชิงครับผมตัดลำตัวมาแล้วครับหมัดหน้าครับ
ดี ดี
เริ่มโดนเยอะเลยครับเกียรติศักดิ์
เอา เน้นลำตัวเลย ดี
ไล่หมัดครับจตุพล
เน้นเลยเน้นเน้นลำตัวเน้นลำตัว
ยอดเขาต้องเป็นลูกๆชัดๆเลยครับ เดินบุกเข้าหาแบบไม่กลัวใคร
เน้นไปเน้นไปยอดติดไปติดไป
ผ่อนก่อนพันผ่อนก่อน
และเป็นมวยซ้ายด้วยกันซะด้วยนะครับ
ดูจังหวะเลือกเอาจังหวะเลือกเอา ไม่รีบมากไม่รีบมากเน้นเอา
สวยสวยติดพันติด
ดี
นะครับเกียรติศักดิ์
ติดเลยติดเลย
วัยใกล้เคียงกันนะครับจตุพลสิบแปดปีนะครับเกียรติศักดิ์นี่วัยยี่สิบปี
ระวังด้วยระวังด้วยติดไป ลำตัว
สวยพัน
ต่างกับเข็มขัดนะครับก็ขอโทษขอโพยนะครับแต่คราวนี้ก็ต้องเตือนนะครับให้ระมัดระวังด้วยครับ
ปิดดีๆลำตัวลำตัว ดี
หมัดขวาหน้ามีครับยิงซ้ายโอ้โหเล่นงานลำตัวเลยครับ
ไปลำตัวด้วยลำตัวด้วยไป
มานะไปก่อนพัน ระวังสอน
โยกไปโยกไปเล่นไป
ยับขวานะครับหมัดหน้าครับ
ดี
ยิงซ้ายแม่นจริงๆครับจตุพล
มาหน้าด้วยมาหน้าด้วย ดีมากดีมาก
เริ่มครับลูกแตกครับเริ่มครับเข้าไปหน้าลำตัวครับ
ดี ดี
เกียรติศักดิ์ตอนนี้ก็ต้องสู้ไปต่อยมาครับ
ไปเน้นไปติดไป
มีโต้บ้าง แต่ว่าตอนนี้เดินเต็มฝ่าเท้าเหลือเกินครับจตุพล
เอาใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อย เป้าใหญ่เป้าใหญ่ดีมากลงดีมาก
ในการโยกหลบที่ใช้ได้ครับหลบหมัดของเกียรติศักดิ์ไปได้
อ่าดี เล่นไปหมุนไปหมุนไป นั่นแหละยกไป
ถือว่าเป็นคู่แรกเลยนะครับที่ไทยต่อยกับไทยนะครับตอนนี้เป็นไทยกับต่างชาติ
เน้นลำตัวหน่อย มาหน้าไปก่อน
กำหนดหกยกนะครับคู่นี้ การเดินมวยซ้ายนี่ตอนนี้มันได้เปรียบคู่ต่อสู้เลยครับ และเป็นการชิงด้วย
ดี ดีมากดี
ออกฮุกด้วย
นิดเดียวครับเกียรติศักดิ์
มากเน้นไปเลือกไปเลือกเลยเลือกเลย
ตอนนี้น่าจะปิดครับ
เลือกเลยเลือกเลย
โต้ต่อมาครับหมดยก
สวย ง่ายๆมา
จตุพลเป็นมวยสั้นของยอดสนั่นนะครับ ต้องหมายมั่นปั้นมือนะครับว่าจะให้เป็นแชมป์โลก
เน้นไปเบียดติดเลยเบียดติดเลย
เหมือนกับเขานะครับ
อ่าซ้อนด้วยดิซ้อนด้วยดิ
เดินถึงเข้าไปหาเลยครับจตุพล
อย่าให้โดนอย่าให้โดน
เริ่มจะเดินบิด
ดี
สวย
ดีมาก
ต่อยขวาเข้าหน้าต่อยซ้ายลำตัว
ดีมาก
เยี่ยมพัน
แต่เกียรติศักดิ์ยังพริ้วเลยครับ
โยกไป หาจังหวะหาตำแหน่งเอง
ยังไม่ยอมเป็นเป้านิ่ง
หาเป้าเอง
โอ้โห
ไปติดไปติดไป
ได้สวยครับ
อย่าโดนอย่าให้โดนนะ ปิดให้ดีปิดให้ดีซ้อนด้วย หาตำแหน่งหาตำแหน่ง โยกไปติดไป
เป็นรุ่นไลท์เวทที่ตอนนี้ประเทศไทยไม่ยังไม่เคยมีแชมป์โลกนะครับ
ติดไปติดมุมไปติดไปดีมาก
แชมป์โลกนั่นคือก็ซุปเปอร์ไลท์เวทนะครับ
ลำตัวเป้าใหญ่เป้าใหญ่
แสนศักดิ์เมืองสุรินทร์
เป้าใหญ่เป้าใหญ่ ดี
เยี่ยม
งานลำตัวเดินครับแสดงอาการนะครับ
ดี ดี ซ้อนมาเร็วเร็วกระจุกแล้วกระจุกแล้วไปเน้นไปเป้าใหญ่เน้นไป
โดนลำตัวเยอะๆเริ่มจะหายใจแรง ดูจังหวะต่อยซ้ายได้ดีครับจตุพล
เน้นไปเน้นไป ไปครับไป ติดไปติดไป
ยิกด้วยพัน
ดี
อืม
ต้อง สูงกว่านี้นิดนึงครับ มีจังหวะพยายามจะข้ามลูกข้ามดอกนิดหน่อย
ไปหน้าอกเลยไปหน้าอกเลยซี่โครงนี่
ทางเกียรติศักดิ์ก็ไม่ได้ว่าอะไรครับ
มันแม่นมันแม่นมันแม่น
อาชีพเดียวกัน
เน้นเลยเน้นเลยเขาไม่มีอะไรแล้วไป
และซ้ายเข้าหน้า
อืม
มันแม่นนี่มันแม่นนี่เป้าใหญ่เป้าใหญ่
พยายามเล่นงานลำตัวเยอะขึ้นครับ ดูจังหวะ footwork นี่ทำได้สวยนะครับจตุพล
ติดเลยติดเลยติดไปติดไป
พลิ้วครับ
ดีดี
อืมเยี่ยมพันเยี่ยม
ดี เป้าใหญ่ไป
ปัดชุดโอ้โห
ดีมากดีมาก
นี่คือสิ่งที่นักมวยไทยขายนะครับก็คือปัดชุดครับ
ดี ไป เอา
จตุพลตอนนี้ทำได้ดีมาก
อ๋อดีมาก
ติดพันติด
ครับหมัด
นั่นแหละติดเลยติดเลยเน้นเน้นเป้าใหญ่ดี
เลย
ลำตัวครับฮุกขวา
มาก มันนี่สองทีขึ้นบนด้วย
ตอนนี้หันมาเล่นงานลำตัวครับต่อยหน้าไม่ลงครับพยายามต่อยลำตัวเปิดการ
ขึ้นบนด้วยขึ้นบนด้วย ขึ้นบนด้วย ขึ้นบนด้วย
เยี่ยมพัน
มีบางจังหวะนะครับ
ตึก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 
เกียรติศักดิ์ก็มีโต้นะครับ
บนด้วยบนด้วย
เข้าหน้าจตุพลเหมือนกัน
ลากมันขึ้นบนด้วยดิ ไปไปติดไป เป้าใหญ่ดิเอาดีมากดีมาก
โอ้ย ตอนนี้เล่นงานลำตัวครับ
มันแม่นมันแม่นเน้นเลยเน้นเลยเน้นเลย
ตอนนี้กัดฟันต่อก่อนแล้วครับเกียรติศักดิ์ครับ
เน้นไปเน้นไป
กดเลยพันกดเลย
ไปไป
กรรมการห้ามได้แล้วมั้ง
ไปเร็วเร็ว
ไป
ลงแล้วลงแล้วลงแล้วไปติดไป
ต้องหมุนออกมานะครับเกียรติศักดิ์
เอาดิเป้าใหญ่เลยไป
โอ้โห เอา ตอนนี้ผ่านพ้นเวลาวิกฤตไปได้นะครับ แต่ว่าจตุพลก็ยังลุกไล่ลุกไล่เข้าไปครับแต่มาทีนี้เกียรติศักดิ์บ้าง
เอาเร่งมาเร่งมา
ผ่อนพันผ่อนก่อน
โอ้ชุดนี้ถือว่าทำได้แจ่มแจ๋วเลยครับ
มันหน้าไปมันหน้า
มันแม่นเลยมันแม่นเลย
จตุพลก็เรียนรู้ว่า ต่อยน็อกดาวน์ก็ผ่อนลงมาครับหมดยกที่สองนะครับเกียรติศักดิ์กางเกงสีแดง
จบ ไปติดไปเลย อ่าปล่อยไปตอนไปตอนไป
ต่อตาม
ดี
สวย
ไปนะครับจตุพลนี่เป็น
ไม่ถอยดิไม่ถอยดิ
ครั้งที่สองนะครับในการชก
ดี
เยี่ยมพันเยี่ยม
ของเขานะครับ
ค่อยๆไม่รีบหาจังหวะพัน
ถือว่าเป็นอีก
เย้
เยี่ยมพันติดติด
ต่อยขวาลูกนี้
ไปติดเลย
เลยพัน
ตรงๆนะครับ
ติดไปติดไป
โอ้แกต่อยตัวเองโชว์นะครับเกียรติศักดิ์บอกว่ามาจตุพลทำอะไรไม่ได้ครับจตุพลเลย
มันแม่นมันแม่นดี มันแม่นมันแม่นเป้าใหญ่ด้วยเป้าใหญ่ด้วย
เดินเข้าหาครับ หัวซ้ายแบบเน้นๆ
ดี
อืม
ต้องถือว่าเป็น อีกหนึ่งดาวรุ่งนะครับที่ค่อยๆสร้างสรรค์กันไปนะครับ
ท้องมันแม่นดี ซี่โครงลำตัวใหญ่เป้าใหญ่เป้าใหญ่ด้วย
วัยรุ่นใหญ่ๆของไทยแบบนี้หาค่อนข้างยากครับ
ยึก
อ่านั่นแหละหลอกด้วยยึบด้วยยึบยึบ
เป็นใหม่เลือดใหม่เป็นนักมวยเลือดใหม่
ไป
ตอนนี้แชมป์โลกไทยก็เหลือเพียงแค่คนเดียวนะครับ
หาจังหวะหาหาตำแหน่งหาตำแหน่ง ก้าวขาหาตำแหน่ง
ก็ต้องสร้างขึ้นลูกใหม่แบบนี้นะครับขึ้นมาทดแทน
เออนั่นแหละไปตอนไปตอนไป นั่นแหละ
และขวาเข้าลำตัวครับ
สลับด้วยสลับด้วยนั่นแหละดี ไป ไปเป้าใหญ่นะติดเชือกแล้วเป้าใหญ่นะ ไปติดไปติดไปไม่มีอะไรไม่มีอะไรไปด
เยี่ยมีพัน
ซ้ายก็
ไปเป้าใหญ่แล้วติดแล้วติดแล้วเป้าใหญ่ด
ซ้ายเต็มๆเลยครับเข้าหน้าครับ
นั่นแหละ
ี
ปากลำตัวบ้าง
สวยพันไม่รีบ
ติดแล้วเป้าใหญ่ติดแล้วเป้าใหญ่
เลือกเลย
ไปมาหน้าไปแย่ไป ไปดิอย่าเขาหายใจดิไปเลย
ให้ดูเหมือนว่าผ่อนๆนะครับยกนี้ครับจตุพล
โยกไปโยกไปดีมาก
เยี่ยมพัน
ขวาเข้าเต็มหน้าครับ
เป้าใหญ่ด้วยสลับด้วยสลับด้วย
ซ้ายตรงแม่นเหลือเกิน
ลำตัวด้วยเป้าใหญ่ ดี
เยี่ยมพันเยี่ยม
ดีมากอ่ะสลับด้วยบนบนขึ้นบนลงล่างด้วยล่างขึ้นบนด้วย
ต่อยลำตัวได้หนักจริงๆนะครับจตุพล
พันท้องฝั่งขวาเขาอะ
มีโต้เหมือนกันครับเกียรติศักดิ์ครับ
มือซ้ายท้อง
สายตัดตัวไปนั่นแหละดี
ก็ ค่อยๆทลายเขื่อนไปเรื่อยๆครับ
อ่านั่นแหละ
เคาะไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบเร่ง
จึ๊กนั่นแหละ
ไปไป มันแม่นมันแม่น ดีมากแย่ไปแย่ไปปึ๊กนั่นแหละแย่ไปมันหน้าไปแย่ไป
ก็ดูว่า อาจจะต่อยน็อกไม่ได้ก็ตอนนี้เริ่ม
แย่ไปเรื่อยๆ
ใช้ฝีมือเลยครับ
มันหน้าไปมันหน้าไป
ฮุกซ้ายท้องพัน
มีบางจังหวะถ้าเร่งได้ก็เร่งซ้ายตรงเต็มหน้าก็ปูดแดงไปหมดเลยครับ
ดี ดีมาก แล้วแล้วลงแล้วลงแล้ว
เกียรติศักดิ์เอาหนึ่ง
จึกแล้ว
ลงแล้ว
หนึ่งชุดครับ เร่งอีกหนึ่งชุด
ลงแล้วเอาเอา
โอ้แต่ว่าเกียรติศักดิ์นี่ก็ดื้อเหลือหลายครับ
ซ้ายฝั่งท้องเลย
ซ้ายซ้ายขึ้นมาปุ๊บ
พยายามโต้พยายามสวนตลอด
มันหน้าไปแย่ไปนั่นแหละแย่ไปให้โดนดิ ดี ดีมาก
นั่นแหละพัน
เร็ว
ซ้ายลูกนี้ครับละเลงเลย
เน้นเลยเน้นเลยเน้นเลย
เนี่ยเลย
เน้นเลย
ฮึดหน่อยสิบสิบวิพัน
เออเน้นเลย
มีเร่งอีกหนึ่งชุดไหมจตุพล
ปึ๊กมันแน่นดิ
ให้มันเข้าตาให้มันทุก
ปึ๊กลงแล้ว
โอ้โหหมัดขวาครับ
มันแม่นเลย
แต่ก็พูดถึงท่าทรหดแล้วนะครับเกียรติศักดิ์นี่ก็ถือว่าใช้ได้เลยครับแพ้สามครั้งของเขาที่แพ้น็อกไปสองครั้ง
สวยพันสวย
ดี
เยี่ยม
เป็นต่างชาติทั้งนั้นนะครับอีกครั้งก็แพ้วิล
ดีมาก
สวยพัน
เชสเตอร์ครับ
แม่นแม่นแม่นนี่
ตอนไปต่อยที่ประเทศ
ไปแล้ว
ติดแล้วพันติดเลย
ออสเตรเลีย
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
มาถึงก็แพ้กับซุปเปอร์
ท้องซ้ายท้องซ้าย
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วไปเน้นเลย
ที่ประเทศญี่ปุ่น
เสร็จแล้วดีมากไป
ตอนนี้เริ่มลงทุนเดินบทลำตัว
นั่นแหละ
เน้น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 
แล้วครับ
ต้อนนี่ต้อนนี่ต้อนนี่
ต่อยได้ทั้ง fighter แล้วก็บ็อกเซอร์เลยครับจตุพล
เน้นเลยปึ๊ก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 นั่นแหละ
สวย
ดีดี ดีมากไปลำตัวด้วย
แม่นเหลือเกิน
ล็อก ไปไปดิ ยังไงนะยังไงไปเก็บด้วยอ้าวมองไปเย่ไปเย่ไปมันน่าดีมากไป
ต่อซ้ายตรงเต็มหน้าครับ ต่อซ้ายแล้วสองหมัดซ้อนๆครับ
ดีมากไป ล็อกเลยเลย
ไม่เลยมีกัดฟันก่อนก่อนนะครับ
ปึ๊บ แม่นแม่นแม่น
เกียรติศักดิ์
ตับพันตับ
เย่ไป
ซ้ายเริ่มผ่านตลอดนะครับ แบบนี้ ไฟเลี้ยวเปิดรอไว้นะครับหมัดซ้ายของจตุพล
ไปเยอะไป แม่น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  เย่ไป ดีมากเย่ไปเลยนั่นแหละนั่นแหละดี
ดีพัน
มันหน้าไปเยอะๆนั่นแหละไปเย่ไปนั่นแหละบนมั่งล่างมั่งดิ
ก็ยังต่อยไปเรื่อยๆนะครับ
อ่า
สลับไปหน้า
ไปไป
ติดเลยพันติดเลย
นี่ เหลือหลายนะครับมีบางครั้งบางจังหวะหลายทีที่โดนแล้วเหมือนจะมีอาการนะครับ
เอาดิ ปึ๊บ แม่นแม่นแม่นดีมากดีมากเร็วเร็ว
จุกแล้วจุกแล้ว
โอ้ปลายยกเริ่มจะรับเยอะไปแล้วครับเริ่มจะไม่แซงครับโอ้โหซ้ายตรงครับ
เร็วเร็ว เร็วเร็ว
แลกหน่อยพันแลกหน่อย
จังหวะแทงของจตุพลพยายามจะก่อไปนะครับจตุพลไม่ยอมโอ้โห ลู่ลงไปเลยครับกรรมการต้องนับครับ เข่าสัมผัสพื้นเวทีครับ โอ้น่าจะเรียบร้อยนะครับเพราะนับมาเยอะสะสมมาเยอะครับจบแล้วครับยกที่สี่ครับเป็นชัยชนะของจตุพลรุ่งผาเพชรนะครับ